จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมฟูแล่มพบกับไบรตันฟูแล่มเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะ สอง เกมแล้วก็เสมอไป สอง เกม แต่ว่าพวกเขาไม่สามารถชนะใครเลยมา สอง เกมติดแล้วนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่ฟูแล่มณเวลานี้อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนนะครับมี สิบเก้า คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของไบรตัน ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนบอกก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาแพ้มา สอง เกมติด แต่ว่าตอนนี้ไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะ สอง เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดนี้ก็พลาดท่านะครับกับการเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ว่าสถานการณ์ในตารางคะแนนของไบรตันยังดูดีนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนมี ยี่สิบสาม คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของฟูแล่มที่ดีกว่านะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของไบรตันไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเสมอในเสมอกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟูแล่มของมาโกซินวานั้นค่อนข้างจะดูดี และก็แกร่งในบ้านนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลนี้ทีมของฟาเบนฮูเซเลอร์นั้นก็ต้องบอกว่าโอ้ค่อนข้างที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยครับกับการคุมทัพในฤดูกาลแรกแล้วทำผลงานได้ดี คู่นี้แม้ว่าจะมีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงก็ตามแต่แต่ต้องเชื่อว่าทางฝั่งของไบรตันมีภาษีที่ดีกว่าที่จะบุกไปชนะฟูแล่มได้เชียร์ไปที่ไบรตันคิดว่าน่าจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ครับไปกันที่คู่ระหว่างบอร์นมัธนะครับผมพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์บอร์นมัธเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมพวกเขาชนะ สอง เกมด้วยกันเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปถล่มทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันมา สี่ สี่ ประตูต่อ สอง นะครับโดยที่ทางฝั่งของบอร์นมัธตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนมี สิบแปด คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่มีมาตรฐานนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ถึง สอง เกมแล้วก็เสมอไป สอง เกม แม้ว่าจะไม่ไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดต่อกันก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมนี้ยังไม่มีมาตรฐานนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับฟูแล่มมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่งเพราะว่าตอนนี้สเปอร์นะครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนมี ยี่สิบ คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของทอสเปอร์ที่เหนือกว่านะครับผมชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของบอร์นมัธชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าสเปอร์ เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งจะบอกว่าฟอร์มการเล่นของสเปอร์นั้นค่อนข้างที่จะไม่มีมาตรฐานเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้ส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธเวลาได้เล่นในบ้านนี่มักจะสามารถทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีสำหรับทีมของอิเลโอล่านะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของบอร์นมัธคิดว่าน่าจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะหรือไม่แพ้สเปอร์เป็นอย่างต่ำครับไปกันที่ศึกฟุตบอลโปรตุเกสโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับผมคู่ระหว่างโมเรเลนเซ่นะครับผมพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับโมเรเลนเซ่เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อลีโออาฟมา สองประตูต่อ สาม นะครับโดยที่ตอนนี้นะครับโมเรเลนเซ่เนี่ยอยู่อันดับที่ แปด ของตารางคะแนน สิบสอง นัดมี สิบเจ็ด คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของ Sporting Lisbon ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามา drop ในระยะหลังๆนะครับหลังจากที่ต้องเสียรูเบน อโมริมกุนซือคนเก่งนะครับไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านั้น ชนะมารวดๆเลยนะครับผมแต่ว่ามาสะดุดแพ้ สอง เกมติดต่อกันตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสุดสัปดาห์นะครับเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อซานต้าซานต้าคาร่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเป็นการพ่ายแพ้คาบ้านไป สอง เกมติดต่อกันด้วยกันนะครับแต่ทว่าตอนนี้ทางฝั่งของ Sporting ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี สามสิบสาม คะแนนห่างจากปอร์โตอันดับที่ สอง อยู่ สาม คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็น Sporting Lisbon ที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โมเรเลนเซ่ชนะไม่ไม่สามารถเอาชนะได้เลย และเป็น Sporting Lisbon ที่ชนะมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่า Sporting Lisbon หนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งก็บอกว่าฟอร์มการเล่นของสมิธลิสบอนณเวลานี้ค่อนข้างจะ drop ลงไปนะครับหลังจากที่ไม่มีหัวเรือใหญ่หลังหลังรูเบน อโมริมนะครับแล้วแล้วก็ทางฝั่งของโมเรเลนเซ่เนี่ยในระยะหลังๆนะครับการเล่นเป็นเจ้าบ้าน พวกเขาค่อนข้างที่ทำผลงานได้ดี มีโอกาสนะครับผมที่จะออกหน้าเสมอกันสูง หรือ Sporting Lisbon อาจจะบุกมาชนะเพียงแค่ หนึ่ง สกอร์เท่านั้นนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โมเรเลนเซ่คิดว่าน่าจะสามารถยันฝั่งของ Sporting Lisbon ได้ หรือแพ้ไม่เกิน หนึ่ง ประตูนั่นเองนะครับสามตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีไบรตันบอร์นมัธและก็โมเรเลนเซ่ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ